ถึงลูกรักเติบโตขึ้นอย่างอิสระนะลูก ไม่ต้องเติบโตเป็นความภูมิใจของใคร ลูกก็มีชีวิตของลูกพ่อก็มีชีวิตของพ่อ ขอให้ลูกเติบโต ไปเป็นความภูมิใจของตัวเองก็พอ จงใช้ชีวิตของลูกให้คุ้มค่าที่สุดให้สมกับที่เกิดมาบนโลกใบนี้แล้วก็จำไว้นะว่าถ้าวันไหนลูกเหนื่อยล้าหรือถูกทำร้ายจากที่ไหนมา อ้อมกอดของพ่อยังอยู่ตรงนี้เสมอ และพร้อมจะเป็นที่ปลอดภัยให้ลูกไปตลอด
เมื่อความหลงใหลในฟุตบอลของพ่อกลายเป็นห้องเรียนเล็กๆที่ฟูมฟักลูกชายให้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ ก่อเป็นความฝันร่วมกันของพ่อและลูก
ผมว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ว่าหลายๆบ้านเขาก็ทำนะผมมองอยู่ที่ตัวโปรดรับโปรดตอบโจทย์ตัวเขาเองเต็มร้อยแล้วเขาจริงจังในทุกโอกาสที่เขาได้รับทุกโอกาสที่เข้ามาแล้วก็ทุกในกลวยเลย ทุกกลวยที่เขาซ้อม เขา 100%
ความฝันของผมคือเป็นนักบอลทีมชาติครับ
เท้าพยายามปึ้งปึ้งแล้วเปลี่ยนคนเล่น
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอินทัศน์อินทรคงครับ ชื่อเล่นชื่อน้องโปรดครับ ผมเป็นนักฟุตบอลครับ
สไตล์การเล่น ตอนนี้เล่นกองกลางตัวรุกเลยแทงช่องให้เพื่อน ไล่บอลแดนบนทำหน้าที่ support เพื่อนตรงปีกตรงกองหน้าตรงปีกลงมาล้วงบอลบ้างอะไรเงี้ยที่ผมดูจากการซ้อมของเขา น้องโปรดมิดฟิลด์พลังไดนาโมอันนี้เป็นฉายาของเพื่อนผมชื่อรัชพลนาวโนเป็นแบบว่ากองกลางขับเคลื่อนเลยมิดฟิลด์พลังไดนาโมซึ่งผมชอบก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยขอยืมฉายาหน่อยนะอะไรเงี้ยบอกเพื่อนผมรัชพล ก้าวสำคัญในการเป็นนักฟุตบอลของโปรดวันนี้ก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะฝึกหัดของ BG สโมสรชั้นนำของเมืองไทย BG ปทุมยูไนเต็ด แล้วก็อีกก้าวหนึ่งก็ได้เข้าเป็นนักเรียนช้างเผือกของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีก็ได้ทุนเรียนจบม.6 ลูกหนังขาสั้นที่ว่า ผมก็มองว่าเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆเบอร์หนึ่งของเมืองไทยครับก็ปั้นนักฟุตบอลทีมชาติมาหลายคน ก็พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาพี่ธีรทรสารัตน์อยู่เย็นกวินธรรมสัจจานันท์เนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าของอัสสัมธนหมดเลย
โปรดจะเป็นเด็กอบอุ่น อ่อนน้อมค่ะ เป็นเด็กไม่โกหก น่ารัก
ชุมนุมผมเตะบอลนะ ก็เพื่อนชื่ออันนี้ไข่ไหมครับ อันนี้ ภูมิครับ อันนี้
ในแก๊งกี่คนเนี่ย
สาม ครับ
ก้อนหินหนูคาดคะเนไปเท่าไหร่
เรื่องเรียนหนังสือเขาก็อยู่ห้องคิงนะของโรงเรียนเป็นนักฟุตบอลที่เรียนเก่งครูชมที่โรงเรียนนาคประสิทธิ์ครูชมครับ
เท่าไหร่นะคะ
38
38แล้วช่างได้เท่าไหร่
44
บวกลบกันเท่าไหร่
6
6ค่าเคลื่อนไป6ยังมีคนนะกลุ่มนี้ค่ะ
โปรดนะคะเขาเป็นเด็กนักเรียนที่เรียนที่นี่ตั้งแต่อนุบาล จนถึงป.4 ตอนนี้ เขาเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนมาตลอดเขามีแววนะ แววเขาดีอะค่ะก็คือเวลาเขาเล่นกีฬาเนี่ยเขาปราดเปรียวว่องไวแล้วเขาก็มีทักษะทางด้านนี้ดี ถ้าอยู่ในห้องเรียนเขาจะเป็นเด็กที่อารมณ์ดีเวลาคุณครูสอนเขาเป็นเด็กที่ทำทุกเรื่องให้เป็นเรื่องที่สนุกได้อะ สามารถพูดให้มันเป็นเรื่องที่สนุกสนานทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ยิ้มได้หัวเราะได้อะ
โปรดเริ่มเตะฟุตบอลตอน4 ขวบ 10 เดือนครับ จำได้เลย ก็เหมือนเด็กทั่วไปครับแต่ว่าเขาจะแตกต่างเด็กหลายๆคนตรงที่ว่าเขามีสมาธิ อันนี้โค้ชที่สอนเขาตอนนั้นเป็นคนบอกว่าโปรด จะพัฒนาไวกว่าเพื่อนตอนนั้น
เวลาพ่อไปซ้อมแล้ว ผมก็เตะไปเล่นๆก็ชินแล้วชอบด้วยครับแล้วก็ อยากให้พ่อครับยิงอีกยิงอีกเนี่ยผมก็สนุกครับ เหมือน ลูกฟุตบอลเป็นเพื่อนเลยครับ ผมก็รักฟุตบอลมากครับ
ตัวผมก็มีความคิดแต่แหละว่าอยากให้เขาเป็นนักฟุตบอลด้วยอยากให้เตะฟุตบอลแล้วก็อยากให้เล่นบอลเนี่ยอะไรเงี้ยเดี๋ยวทำตรงนี้ใช่ไหมทำอันนี้ใช่ไหม แล้วก็เคลื่อนไปนู้นแล้วก็ทำปุ๊บยิงเราก็เป็นคนชอบเตะฟุตบอลสมัยเด็ก ตอนเด็กก็เป็นนักฟุตบอล โรงเรียน ไปแข่งของตัวจังหวัดอะไรเงี้ยก็ไป ของนครปฐมไปแข่งฟุตบอลรายการใหญ่ๆของประเทศไทยก็เคยไป แต่ว่าผมก็บาดเจ็บตอนอายุ18 19เนี่ยเอ็นไขว้หน้าขาดแล้วก็ มันกลับมาไม่ได้ เหมือนฝังใจด้วยแหละว่าลูกเตะบอลอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะ
พ่อโปรดอะพักสองซ้อมห้าอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งเงี้ยค่ะเขาจะเต็มที่เขาไม่เคยแบบขี้เกียจที่เขาอยากออกไปแต่สนามบอลคือแบบว่า เขาจะรู้ว่าวันนี้ลูกต้องเติมอะไร ลูกขาดอะไรไปลงมาแล้วลูกขาดตรงไหนเขาก็จะเอาไปเติมค่ะโค้ชคนนี้ใส่อะไรให้โปรดโค้ชคนนี้ ตรงนี้ได้ตรงไหนเขาจะเอาลูกเขาไปคือ เขาเป็นคนที่เต็มที่มากๆอันเนี้ยแม่ยอมรับนะว่าเขาแบบกับลูกนี่แบบ แต่พ่อเนี่ย ซ้อมบอลก็คือต้องซ้อมบอลซ้อมบอลต้องซ้อมให้เต็มที่ ให้เต็มที่ให้เหมือนเวลาลงแข่งพ่อเขาเป็นคนแบบนี้ค่ะซ้อมก็คือซ้อมอย่าเล่น
ถอยเท้า เริ่ม เท้าขวาอย่างเดียวเริ่ม ไปแข่งได้แชมป์มาล่าถ้วยมา มันไม่ได้มีผลอะไรเลย ฝึกซ้อมเพื่อตัวเอง เพราะโปรดจะเป็นเด็กที่ฝึกส่วนตัวกับผมเยอะมาก ฝึกจนแบบว่าน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลเลย เพราะผมดุ ในทุกกลวยของเขาที่เขาเลี้ยงเนี่ย เขาต้องใส่ 100% ทุกกลวย สำหรับผม เดี๋ยวข้างหนี
เขาเป็น wonderkid ที่เห็นกันอยู่ สายตาเรื่องสายตามุ่งมั่น 100% อยู่แล้วครับอันนี้สองเรื่องทักษะ นะคุณพ่อเขาก็ ดีครับซ้อมดีส่วนที่มาอยู่กับผมก็รู้สึกยินดี เรื่อง small size เขาก็มาเอาทางนี้เรื่องการประทัดแรกบอลแรกการขยับ นะพ่อแจ้เขาเห็นตรงนี้เขาเลยให้เกียรติมาตรงนี้ดีกว่า เรื่องการออกบอลแรกแล้วเล่นต่อได้เลยอะไรเงี้ยครับเรื่องหาพื้นที่ขยับในตำแหน่งที่พื้นที่ว่างน้องโปรดเขาขาด แล้วพ่อแจ้เขาเห็นตรงนี้ small size เขาเลยเข้ามาอะไรครับตรงนี้ครับ หลักๆก็วินัยครับ วินัยนี่หลักสองก็เป็นผู้ปกครองครับผมอยากให้ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานอย่างพ่อแจ้อย่างเงี้ยครับหลายๆท่านก็เอาลูกมาส่งแล้วก็ไม่ได้ดูอย่างพ่อแจ้เขาจะดูเรื่องวินัยการกินการนอนอะไรเงี้ยสำคัญที่สุดละส่วนโค้ชก็มีหน้าที่สอนในสนามครับนอกสนามโค้ชก็บางทีก็ดูไม่ได้อะไรเงี้ยก็เป็นผู้ปกครองเป็นหลัก
เออผมเริ่มขึ้นแล้วนะ โอ้หนูอยากซ้อมบอลเหรอจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนหนูอยากซ้อมบอลจุ๊บก่อน
ความรักที่มีให้ครอบครัวอันดับแรกเลยผมมองว่าเด็กถ้ามีความรักในครอบครัวเป็นกำลังใจให้เด็กซ้อมไม่มีความกดดันเด็กมาสนามปุ๊บมีความสุขพอมีความสุขเด็กก็มีความสุขกลับบ้านก็ happy กับครอบครัวนะแล้วก็ดูแลกันในเชิงครอบครัวก่อนครับผมมองว่าตรงเนี้ยพัฒนาได้ไกลครับ แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญในบอลไทยเลยครับผมมองเลย อยากให้สนใจตรงนี้ครับในครอบครัวของพ่อแจ้แล้วแม่เขาจะดูแลดีมากนะผมเห็นแล้วผมยังรู้สึกปลื้มแทนเลยครับ
คือเราไม่ใช่ครอบครัวที่มีเงินน่ะสู้กันมาตั้งแต่เนี่ยกับแม่โปรดก็สู้กันมาตั้งแต่ เป็นหนี้เลยซ้ำครับติดลบมา ก็ มาเปิดร้านอาหารมั่งมาทุกวันนี้ก็สู้ทั้งเรื่องครอบครัวในการหาเลี้ยงดูเนี่ยก็เยอะ ไหนผมจะเป็นข้าราชการผมก็ต้องรับผิดชอบงานของผม ซึ่งแฟนผมเนี่ยจะเหนื่อย
จะอยู่กันแบบธรรมดาไม่มีอะไรมากอะค่ะก็คือกิจกรรมทุกวันก็จะเป็นเช้าไปโรงเรียน เย็นรับไปซ้อมบอลค่ะ ลูกสองคนก็เรียนที่โรงเรียนเดียวกัน ส่วนคนโตพี่สาวก็จะเรียนอีกโรงเรียนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เย็นมาก็ จะได้อยู่รวมกันอีกทีก็ตอนโปรดซ้อมบอลเสร็จอย่างเงี้ยค่ะกิจวัตรประจำวันใช่
อยากกวนสมาธิ
นี่ดูภาพช้าดูภาพช้าไงหลอก ยิงเลยไง
ช่วงนี้เขาชอบกดเกมแม่ก็จะบอกเขาว่าดูเกมมาเดี๋ยวก็ติดเกมเวลาไปซ้อมบอลเนาะก็แบบเดี๋ยวไม่มีสมาธิเขาก็จะบอกเราว่ามันคือการฝึกสมองนะแม่ <laughs> ใช่เขาบอกเขามันคือการฝึกสมอง
ก็จะเล่นเพย์สี่ครับแล้วก็เล่นบอลกับน้องบ้างครับเล่นเกมกับพ่อกับน้องครับแล้วก็ เวลา ถ้า ผมเล่นกับน้องแล้วน้องแพ้น้องก็จะร้อง ไม่เอา
เนี่ยมันก็สามารถไปใช้ในสนามจริงได้นะแบบถ้าให้มันเล่นเยอะๆมันก็จะรู้เพราะเนี่ยมันเริ่มซ้อมบอล11 คนแล้วเนี่ยเคี่ยวมากเลยไปซ้อมให้สาม ล่าสุดไปอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่น
ปั่นไหลก่อยด้วย
ของจีบุเอะไรนะ ทีมอะไรนะอวิสปาฟุกุโอกะมาอุ่นเครื่อง แพ้ไป1-0
ก็รักทุกคนครับแล้วก็ ผมมีความสุขกับครอบครัวนี้ครับ อบอุ่นครับ เขารักกันครับเขารักกันหมดเลยแล้วก็ไม่ทิ้งไปไหนครับไม่ทิ้งกันเลยครับ ผมก็กอดแม่ครับรักแม่ครับ
เขาจะพูดตลอดนะกับแม่ เขาบอกว่าเขาอยากเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพไม่อยากให้แม่ออกไปขายของ อยากมีคนรับใช้ให้แม่สองคน อยากซื้อรถเอาผาดให้แม่นั่งสบายๆอยากมีสนามฟุตบอลให้พ่อเนี่ยโปรดจะพูดแต่คำแบบเนี้ย
อยากฝึกทีมชาติครับแล้วก็ อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็อยากมีเงินเดือนให้พ่อแม่กินครับ
เขามีจุดมุ่งหมายอย่างเวลาที่พ่อดุเขาอะก็จะถามเขาทุกครั้งอะว่า หนูยังอยากเป็นนักบอลอยู่ไหม ก็ไม่ต้องเล่นบอลเดี๋ยว ออกมามาเป็นทหารมาเป็นตำรวจเพราะว่าเขาเรียนเก่งค่ะเขาก็จะแบบมีจุดยืนว่าไม่ หนูจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ค่ะ
พ่อผมจะให้คะแนนนะเต็ม10ครับบางครั้งผมก็ได้6ได้7ได้8ได้9แล้วก็ได้10ครับ บางครั้งก็ได้1ครับ <laughs> ก็คือเล่นไม่ดีเลยครับ
เวลาเขาให้คะแนนลูกเนาะเวลาแบบลงแข่งอะไรเงี้ยพ่อโปรดเขาจะไม่เคยให้แบบ10เต็ม10ไม่เคยอยากให้ลูกคิดว่าตัวเองเก่งเขาจะบอกโปรดตลอดว่าหนูยังไม่เก่งนะ แต่หนูทำดีแล้วหนูทำดีแล้วแต่วันนี้หนูต้องไปแก้เกมนะ วันนี้หนูรับไม่ทันนะวันนี้หนูไม่แทงทะลุช่องอะไรเงี้ยหนูใช่จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
เวลาเราเล่นไม่ดีก็ดุครับหรือว่าเราไม่มีระเบียบวินัยเราก็พ่อเขาก็ จะดุครับ ว่าให้มีระเบียบวินัยนะ ให้เล่นบอลเก่งๆนะจะได้เอาเงินมาเลี้ยงครอบครัวครับ
เขาจะเป็นคนที่ไม่กล้าพูดกับลูกแม้กระทั่งแบบจะโอ๋ลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลากลับบ้านมาลูกหลับก็มานอนกอดลูกอย่างเงี้ยเนาะเขาเหมือนเป็นคนแบบไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่ค่ะกลับมาก็พ่อขอโทษนะที่พ่อดุแต่ลูกหลับแล้วนะ หอมลูกพ่อรักโปรดนะจะมีแต่คำแบบเนี้ยเราก็จะดุเขาว่าแล้วทำไมเวลาลูกตื่นอะ ทำไมถึงไม่บอก บางทีดุลูกไปแล้วเขาก็จะแบบว่าดุเลยไงดุว่าแบบหนูทำไมไม่แทงช่องนี้อ่ะเคยบอกแล้วอะไรแบบเนี้ย
พ่อไม่โกรธเลยครับ เพราะว่าผมรักพ่อครับ
ทิ้งมันไปไอคนที่บอกว่าเราเก่งที่สุดในประเทศอะทิ้งคำนั้นไป ทำให้เขาดูก่อนว่าเก่งจริงหรือเปล่าโอเคไหมครับไปเต็มที่
คือถ้าเราจะให้ลูกอยู่ในเส้นทางฟุตบอลเนี่ยเข้ารั้วโรงเรียนไหนจะไปโรงเรียนไหนการที่เราไปแข่งฟุตบอลรายการใหญ่ๆเนี่ยมันทำให้คนรู้จักเขาโค้ช แมวมอง ได้เห็นว่าเขาเล่นอย่าแข่งเยอะจนเกินไปจนเขาเหนื่อยเขากรอบ มีทั้งการแพ้การชนะ มีทั้งความกดดัน บางทีเขาแพ้เขาก็ร้องไห้ออกมาบางทีชนะ เขาก็ต้องเป็นผู้ชนะที่ดี ในการไปแข่งเจอเพื่อนคนนี้ มีเพื่อนเยอะ เจอสังคมตรงนี้ เจอสังคมแบบไหนอะไรเงี้ยมันทำให้เขาเปิดโลกได้เยอะครับ การแข่งสำคัญสำหรับผมนะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหน
การที่โปรดชนะบ่อยๆพอวันหนึ่งที่แพ้เขาจะร้องไห้ร้องไห้ตามเพื่อนบ้างเห็นเพื่อนร้องไห้แล้วก็เหมือนแบบบางทีมันชนะกันแค่ 1-0 อย่างเงี้ยเนาะเขาจะรู้สึกเสียใจแบบนั้นมากกว่า
มาถอดรองเท้าเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยดีนะไม่ต้องชนะตลอดเพราะบอกเขาตลอดว่าเราไม่ได้เก่ง เราไม่ได้เก่งถึงขนาดว่าเราจะต้องชนะทุกแมตช์ ใช่ พยายามแบบสอนให้เขาถ่อมตัวด้วยแหละที่จริงแล้วอะค่ะไม่อยากให้เขาคิดว่าเขาจะต้องชนะตลอดเสมอไปมันไม่มีอยู่จริงใช่
ไปแข่งที่สตูล ทีมเนี้ยเราแพ้เขาตลอดแมตช์ชิงเนี่ยแชมป์ประเทศไทยเลยนะ แต่วันนั้นไปเจอเขารอบ4ทีม คือนำแล้ว 2-0 คือจะชนะแล้ว สักพักมาแพ้เขา 3-2 คือเราเห็น พอแพ้เป่านกหวีดปุ๊บเราเห็นลูกร้องไห้ แล้วเราก็มีอารมณ์ร่วม มันก็ร้องไห้ออกมามีน้ำตาไหลแล้วคือแบบสงสารลูกที่ว่ามันผิดหวังแล้วมันแพ้เขาอีกแล้ว
ตอนที่ ผม ไปแข่งที่น่าจะสตูลนะรอบรองแล้วผม นำเขาก่อน 2-0 แล้วผม พลิกกลับมาแพ้ 3-2 ครับ ผมก็ร้องไห้ครับพ่อก็ร้องไห้ตามผมก็วิ่งเข้าไปบอกพ่อเลยครับ งั้นต่อไปหนูไม่ร้องแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวหนูร้องแล้วเดี๋ยวพ่อร้องไห้ตามครับ เห็นพ่อร้องแล้วเราสงสารพ่อครับ แรงกดดันไปอยู่ที่เขาครับ แล้วก็เลยต้องฮึกเหิมครับแบบไม่ร้องไห้ครับ
แล้วก็มีน้ำตาไหลที่แบบ อันนี้ก็เป็นน้ำตาไหลที่ว่า ได้นักเตะยอดเยี่ยมรายการ ประเทศไทยเลยชิงแชมป์ประเทศไทยได้นักเตะ MVP คือประกาศชื่อมาก็น้ำตาไหล ได้แชมป์รายการใหญ่ของฟุตบอลเนี่ยรายการใหญ่แล้วก็น้ำตาไหลก็มีก็คือน้ำตาแห่งความดีใจ
จริงเหรอแล้วเรานี่เป็นไงเหนื่อยไหม
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ดูฟุตบอลครับที่สนาม BG ครับ BG ปทุมยูไนเต็ด ที่เราชอบ พี่เจชนาธิปครับ ชอบพี่เจมากตั้งแต่เริ่มเตะฟุตบอล
ไปดูพี่เจครับ พี่เจเขาตัวเล็กแต่ใจเขาสู้ครับแข็งแกร่งครับ
มันจะรอพี่ๆเขาเดินผ่านอุโมงค์ก็จะเรียก พี่เจเรียกอะไรอย่างเงี้ย
พี่เล่สวัสดีครับ พี่เจ พี่เจครับพี่เจครับ พี่ตังผมมาเลย
ให้พี่เขาหันมาทักมันก็ยิ้ม มาดู วิธีการเล่นจริงๆอ่ะ ว่าอาชีพ ระดับอาชีพเขาเล่นกันแบบไหนเขาเล่น ยังไงครับ
ก็บีจีแพ้ราชบุรี2-1ครับ โมเมนตัมเขาดีกว่าครับ ก็สู้ได้ครับ 2-1ก็ดีแล้วครับ แพ้เยอะไม่เป็นไรครับขอให้สู้ครับ แฮตทริก come on เร็ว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  run run โอ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
อย่างเนี้ยได้ดู ที่เขามา รอนักเตะ ว่า มันน่าปลื้มขนาดไหนเนาะเป็นนักฟุตบอล คนมารอขอถ่ายรูปขอลายเซ็น อย่างถ้าวันหนึ่งถ้าเขา ไปถึงตรงนี้ ก็เป็นสิ่งที่โปรดจะต้องเรียนรู้อีกเยอะ ทั้งในสนามและนอกสนาม ก็ให้เขาได้เห็นเกมจริงเกมชีวิตจริง ว่านักฟุตบอลอาชีพเราต้องเจออะไรบ้างแต่ละเกมมันมีแพ้มีชนะ ผมก็ช่วยได้เพราะว่าเนี่ยพี่เจชนาธิปยังแพ้เลย ใช่ไหมนักฟุตบอลที่ว่าเราว่าเก่งที่สุดใน เขายังแพ้เลย เพราะฉะนั้นฟุตบอลเล่นเป็นทีมเขาจะได้รู้วิธีการเล่นเป็นทีม พี่เจพี่ตังยังแพ้เลย ทีมชาติไทยเนี่ยเขาก็จะได้เห็นว่า เขาก็แพ้ได้ เพราะฟุตบอลเนี่ย วิจัยมาแล้วเนี่ยเด็กเนี่ยเก่งๆเนี่ย จะหายไปจากสารระบบในช่วง 15 ถึง 18 เนี่ย หาย เพราะช่วงนี้เขาจะมีเพื่อนแล้ว มันจะมี อบายมุขเข้ามาแล้ว มีอะไรต่างๆที่ว่าจะฉุดเขาอย่างสมมติถ้าโปรดไปเจอทางแยกเนี่ยเหมือนเป็นทางแยกเส้นตรงเนี่ย ทางนี้ยาเสพติดทางนี้การพนันทางนี้ อะไรก็แล้วแต่ คือเราต้องคอยพยายาม อยู่หลังเขาตลอดคอยให้เขาเป็นเส้นตรง เดินไปข้างหน้า
คิดตั้งแต่เล่นบอลเลย โฟกัสกับฟุตบอลอย่างเดียวครับ ไม่แอคครับไม่มีชู้ไม่อยู่กับสาวไม่กินเบียร์ไม่กินเหล้าครับไม่สูบบุหรี่ครับ นักฟุตบอลล้วนๆครับ
ไม่อยากให้เขากดดันตัวเองเวลาอยู่ในสนามไม่อยากกดดันตัวเองบางทีเขาจะต้องแบบว่าทำไงก็ได้ให้พ่อพอใจ
ภูมิใจมากๆอยากให้เขามีความสุขเพราะทุกวันนี้เขาซ้อมบอลเขาเหนื่อยนะทุกวันอะแต่เขาไม่เคยที่จะไม่อยากไปซ้อมบอลไม่เคยที่บ่นว่าขี้เกียจไม่เคยได้ยินจากปากเลยอะ เขามีจุดหมายที่ชัดเจน
โปรดไม่ต้องทีมชาติโปรดไม่ต้อง อะไรหรอกทุกนี้ผมภูมิใจกับลูกที่สุดแล้วผมมีความภาคภูมิใจในตัวโปรดมากผมไม่เคยเสียใจเลยว่าที่พาโปรดมาแข่งฟุตบอลภูมิใจมากๆโปรดไม่ต้อง เป็นนักเตะที่โด่งดังหรอก ผมแค่ทุกวันนี้เขาโอ้โห เขาทำให้ผมภูมิใจแค่นี้รู้ว่าคือ ทุกนี้ผมอยากบอกที่ว่าถ้าเขากลับมาดูนะ อยากบอกลูกว่าพ่อภูมิใจลูกมาก ผมเป็นสิ่งเดียวในชีวิตของผมที่ผมภูมิใจที่สุด